สวัสดีครับผมวันนี้ผมจะพามาดูดิสเบรคหลังนะครับ ของคลิกร้อยห้าสิบนะครับผม ครับ ชุดที่ร้าน ชุดที่ร้านทำก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นะ นี่ อาร์มเดิมอาร์มเดิม นะครับอาร์มเดิมสร้างขาจับเอานะครับขาจับปั๊มเอานะครับเป็นขาสามเหลี่ยม หน้าหลังนะครับ แบบนี้นะครับ ตัวนี้เนี่ยเป็นคลิกร้อยห้าสิบ ของพี่ ของพี่ที่เขาอยู่ปทุมธานีนะครับผมคิดไม่ออกนะ พี่เขาอยู่ปทุมธานีคือเขาเอา ใส่รถ กระบะมานะครับเอากระบะมา ใส่มาให้ผมทำให้นะครับ เนื่องจากว่าพี่เขาบอกว่ามันเบรกไม่ค่อยอยู่เนาะ ก็เลย เอามาให้ทำให้นะครับ แล้วก็ก็ แล้วก็ พี่เขาก็ไม่ค่อยรีบเท่าไหร่นะ ทำ ก็ไม่เร่งนะครับแต่ว่าผมก็ ทำให้มันเสร็จภายใน วันสองวันนี่แหละอย่างช้านะอย่างช้าก็สองวันอย่างเร็วก็หนึ่งวันนะครับ นี่ก็เสร็จแล้วนะคือ นี่เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างจาก อันอื่นทั่วไปนะครับเหมือนกันแต่ว่ามันจะมีความหนาของขา ขาตัวนี้นะครับขาตัวนี้เนี่ยผมเพิ่มความหนาจาก สิบสาม สิบสามมิลตอนนี้เป็นสิบห้ามิลนะครับผม จะหนามากนะครับจะมีความหนามากเลย นี่ เนี่ยนิ้วผมยัง นะ นิ้วผมใหญ่ๆยังเล็กกว่านะครับ นี่เพิ่มความหนาหนามากให้มันหนาๆนะ นี่ขาคาลิปเปอร์สีดำนี่ยังเล็กกว่าเยอะนะครับ สังเกตได้ เนี่ยเล็กกว่าเยอะนี่ยัง หนึ่งสองสามสี่หนาสามสี่เท่านะหนากว่าเยอะนะครับ ขายังหนานะครับใช้ขายังหนา อันนี้รอยผ้าเบรกมันกินนะครับยังไม่หมดนะสังเกตนะ สีนะครับมันเป็นสี สีที่มาจากจากจานเบรกนี่แหละนะ นี่เนี่ย เหนียวเชียว <laughs> อันนี้ก็สายนี่ผมก็ยึด ยึดตามโค้งไอ้นี่นะ เนี่ย สายมันไปตรงหม้อน้ำไม่ได้นะครับมันไปตรงนี้ไม่ได้ ก็เลย อ้อมมาไว้ตรงนี้นะครับเพราะว่ามันเป็นอะไรอะบางโคลนหลัง ที่เป็นแบบเนี้ยแล้วก็เลยเอามาเหน็บไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็ยึดไว้กับ ตัวนี้นะครับนี่ เอาหัวน็อตไว้ด้านในนะ เอาเกลียวออกมาด้านนอก นะ ล็อกตัวเมียนะครับ แค่นี้ก็อยู่แล้วนะตรงนี้ก็ ไม่ให้มันดิ้นไม่ให้มันอะไรก็พอนะ เนี่ย พรุ่งนี้เช้าจะลองอีกรอบหนึ่งนะครับ อันนี้คือถ่าย ให้ดูคร่าวๆก่อน แต่พรุ่งนี้มันน่าจะสว่างกว่านี้นะนี่มันมืดแล้วนะเนี่ยมันมืดมืดมากนะครับ คือนั่งทำไป เรื่อยๆนะครับให้มันเสร็จให้มันเรียบร้อยนะครับผมคืออันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะก็ใช้สาย ตัวนี้นะครับ ใช้สายยางนะ สายยางแบบนี้นะครับ แล้วด้านบนก็ใช้เป็นปั๊มของอ่า อาร์ ซี บี นะครับผม อาร์ ซี บี นะครับ อันนี้เนี่ยก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ราคา ดู ดูได้ที่หน้าเฟซนะครับผมราคานะว่าราคาเท่าไหร่แบบนี้ราคาถ้าเป็นปั๊มแบบเนี้ยแล้วขาแบบนี้แบบนี้อาร์มเดิมเนี่ย ขาแบบนี้อาร์มเดิมชุดเนี้ยราคาเท่าไหร่มันจะมีบอกนะครับผมถ้า หากว่าสงสัยยังไงก็ ส่ง ส่งแชทมาแคปรูปมาแล้วก็ส่งมาดูนะครับว่ามันเป็น รูปทรงแบบไหนนะครับเพราะว่าแต่ละราย แต่ละรายการแต่ละอ่า รูปทรงเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันบางทีก็เป็น อาร์ม pcx อาร์ม เอ ดี วี เป็น อาร์ม อ่าคลิกร้อยหกสิบอะไรเงี้ยนะมันจะไม่เหมือนกันราคามันจะไม่เหมือนกันนะครับอันนี้ถ้าอาร์มเดิมเนี่ย เราไม่ต้องทำอะไรนะครับคืออาร์มเดิมเนี่ยเราไม่ต้องทำอะไรคือ ท่อท่อเนี่ยท่อเดิมคอเดิมนะครับแบบนี้นะครับถ้าเป็น อ่าอาร์มเดิมเนี่ยเรา ก็ไม่ต้องเชื่อมคอท่อไม่ต้องทำอะไรใหม่นะครับคือใส่อาร์มเดิมเข้าไปปั๊บแล้วก็ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ก็มีแต่รองแหวนนี่หูท่อเนี่ยประมาณ ข้างละสองอันนะครับผมเพื่อให้มัน ห่างออกจากตัวปั๊มนะครับแค่นั้นเองนะครับ แล้วก็ชุดเบรกชุดอะไรนี่ก็ใส่ปกตินะครับแล้วก็จานจานพวกนี้เนี่ยก็จะ ไม่เบียด อาร์มสวิงอาร์มแต่อย่างใดนะครับก็จะพอดีทุกอย่างนะครับอันนี้ก็ไม่เบียดล้อเบียดอะไรนะครับก็จะพอดีนะครับผมนะ ถ้าสมมุติว่าเราเอารุ่น รุ่นรุ่นอ่ารุ่นร้อยหกสิบ พี ซี เอ็กซ์ ร้อยหกสิบหรือว่า อาร์ม เอ ดี วี หรือว่า อาร์มคลิกร้อยหกสิบเนี่ยมาใส่มันก็จะต้องแปลงหลายส่วนต้องลอง spacer ออกมาแล้วก็ต้อง ทำคอท่อใหม่นะครับมันก็หลายอย่างนะครับแล้วก็ต้องใส่จานใส่อะไรพวกเนี้ย นะครับผมมันก็มี ราคาเพิ่มขึ้นมาตามสัดส่วนนะครับผมราคาเพิ่มขึ้นมาก็ตามสัดส่วนคือ spacer ละนะครับแล้วก็คอท่อละต้องทำใหม่นะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับถ้าแบบนี้นะไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับง่ายๆ คือผมก็จะ มีแบบผมอยู่แล้วว่างั้นเถอะถ้าท่านใดสนใจเนี่ยก็จะ เข้ามาทักมาทายแล้วก็ สามารถที่จะมาใส่ได้เลยนะไม่ต้องเตรียมตัวอะไรเพราะว่าของพวกนี้เนี่ย อุปกรณ์เบรกสายปั๊มบนเนี่ยผมผมสแปร์ไว้อยู่แล้วนะครับ สำหรับ ของที่สามารถทำได้เลยเนี่ยผมมีอยู่แล้วนะแต่ว่าถ้าเป็นอาร์มรุ่น อ่ารุ่นรุ่นใหม่ๆเนี่ยผมจะไม่ได้เอามาสแปร์ไว้เพราะมันมีราคาสูงนะครับผมนะมันจะนอนทุนตัวเองนะครับบางที เอามาแล้วเนี่ยลูกค้าก็ไม่มานะครับเพราะว่าผมเคยเจอแล้วนะครับคือ ลูกค้าบอกให้ซื้อก่อนซื้อไว้ พอซื้อไว้เสร็จเขาก็ไม่มานะพอถึงวันนัดเขาก็ไม่มานะครับผม ของก็ นอน พื้นอยู่คือไม่ได้ใช้งานแล้วก็ไม่มีใครเอาด้วยนะครับนะ มันก็เสียเวลาเสียความรู้สึกนะครับในการเบิกของมาแล้วมัน ไม่ได้ใช้นะ นะ ก็มีแต่แบบนี้นะครับถ้าแบบนี้เนี่ยมีของเลยนะปั๊มสาย ถ้าเชื่อมแบบนี้มีของเลยเพราะว่าเราทำเองนะครับผมเราทำเองเราทำได้นะครับ นะเดี๋ยวมาดูด้านบนนะครับเดี๋ยวมาดูด้านบนกัน ด้านล่างประมาณนี้นะ ล้อไม่หมุนให้ดูแล้วเอาเท่านี้แหละนะนี่ มานะ เนี่ย ปั๊มบนด้านหน้าพี่เขาก็จะเป็นแบบเนี้ย จะขวางไปหมดนะแต่ว่าปั๊มบนผมก็ตัดให้มันเข้าเหมือนเดิมแหละ ปั๊ม อาร์ ซี บี ปั๊มตู้ปลานะ ก็จะตัดทรงนี้นะ แข็งนะครับ นุ่มๆกลางๆเนี่ยสุดละ นี่แค่อยู่กำแค่นี้ก็ลากหัวทิ่มแล้วนะนะ คือ เบรกเบรกตัวนี้เนี่ยมันสามารถไล่ไล่ระดับได้นะมันไม่ใช่ว่ากำแล้วมันอยู่ปึ๊กลากเลยนะไม่ใช่นะครับคือมันสามารถที่จะ ลากแบบว่าไล่ไล่มาสมมติว่าเราต่อแค่นี้มันก็จะค่อยๆไหลค่อยๆอยู่นะแต่สมมติว่าเราดึงลงมาเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะเริ่มแน่นมันก็จะแน่นเลยนะครับแน่นแน่นลากเลย แต่ถ้าเรากำแบบนี้นะ ลากเลยนะครับลากเลยนะแบบนี้ลากเลยแต่ถ้าเราเลียแบบนี้มันจะ ค่อยๆอยู่นะครับค่อยๆอยู่ แต่กำแบบนี้ก็อยู่ปึ๊กเลยแต่ว่าถ้ากำอย่างเงี้ยลากเลยนะครับลากเลยลากล้อเลยนะ เนี่ยเบรกดีนะครับ อาร์ ซี บี ปั๊ม อาร์ ซี บี ไม่ได้ไม่ได้โฆษณาให้ อาร์ ซี บี นะแต่ว่า เราก็ถือว่าใช้ได้ใช้ได้นะครับใช้ได้ ทนดีนะ อันนี้คือถ่ายตอนเสร็จแล้วนะครับ ถ่ายตอนเสร็จก็จะอยู่แบบนี้นะครับ ก็สวยงามหล่อนะครับนะ รถที่ไม่มีดิสเบรกนะครับ สามารถทำดิสเบรกได้แบบนี้นะครับ คือ อันนี้คือผมเอาไป ลองขับมานะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่าคอรถจะงอกแงกสักหน่อยนะครับ คอจะแข็งหน่อยนึงนะครับผม เวลาเราใส่ท่อเข้าไปเนี่ยมันจะ ไอ้นี่นะ มัน ท่อมันจะบางหน่อยๆนะครับผม แล้วก็ไอ้ตัวสายเบรกอะสายเบรกเนี่ยมัน มันจะเอาเข้าด้านในไม่ได้ เพราะว่ามันติด ตรงนี้นะครับ ติดตรงนี้นะ มันเข้าไม่ได้ นะครับ อันนี้ผมก็ทำรูไว้ล็อกสายอีกรูหนึ่งนะครับ เผื่อว่าพี่เขาอยากล็อกนะ ผมก็เลย ทำไว้รูหนึ่งนะครับ เนี่ยปั๊มด้านบน ใส่ท่อแล้วนะ มันก็จะยัง ใส่ท่อแล้วมันก็จะมีความห่างอยู่ นิ้วมือหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เพราะว่าไอ้พวกปั๊มพวกนี้เนี่ยมันทนความร้อนอยู่แล้วนะครับ หนามาก จานก็หนานะครับ จานหนา สามจุดห้า มิลนะ จานเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวเนี้ยหนา หนา สิบห้า มิลนะครับผมนะ ตัวนี้นะ หนา สิบห้า มิล แล้วก็ผมใส่น็อตจานเนี่ย น็อตเลสให้นะครับ เพราะน็อตที่บ้านหมดนะครับ นี่คือเสร็จแล้วนะ โอเคนะครับ คลิปนี้ผมถ่ายให้ดูประมาณเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับผม ไปแล้วนะครับ บ๊ายบายครับผม